สวัสดีครับ วันนี้ร้าน FSA Shop จะมาสอนวิธีการล้างกรองอากาศ Datatec Tornado นะครับ เริ่มต้นอันดับแรกก็คือ ปลดกิ๊บล็อกของกรองอากาศออกมาก่อนนะครับ อันนี้รถผมเป็น Jazz GK นะครับ ก็จะมีกิ๊บล็อก 2 ตัว คือด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับ อันนี้เมื่อถอดกรองอากาศออกมาแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าแสงไม่ผ่านนะครับ นั่นหมายความว่ากรองอากาศนั้นตันแล้วนะครับ เราต้องทำการทำความสะอาดมันแล้ว อันดับแรกนะครับ ก็คือเราต้องเคาะนะครับ เพื่อเอาเศษต่างๆนะครับ ออกจากตัวกรองอากาศก่อน หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีดน้ำลงไปในกรองนะครับ น้ำที่เราใช้ก็คือน้ำก๊อกสายยางปกติเลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำอัดฉีดใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะสังเกตได้ว่า น้ำที่ออกมานะครับ จะมีสีที่ค่อนข้างดำนะครับ นั่นหมายความว่ากรองอากาศเนี้ยสกปรกมากๆครับ ล้างหนึ่งด้านแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้คือเมื่อเราฉีดน้ำเปล่าแล้วนะครับ ให้หาแปรงขนอ่อนนะครับ หรือไม่ก็แปรงสีฟันนะครับทำการขัดลงไปที่บริเวณผ้าของกรองอากาศนะครับ เมื่อเราทำการใช้แป้งขนอ่อนนะครับ ขัดบริเวณผ้ากรองแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำเปล่าล้างอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าแสงสามารถทะลุผ่านตัวกรองอากาศมาได้นะครับ นั่นหมายความว่ากรองอากาศสามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากนั้นเราทำการไปตากแดดให้แห้งครับ โดยแดดที่เราใช้ก็คือแดดที่อ่อนๆไม่จัดจนเกินไปนะครับ อันนี้เมื่อเราทำการตากแดดแล้วนะครับ เราก็ลองดูว่ากรองอากาศอะแห้งหมดหรือยังนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งกลับไปในรถนะครับ การติดตั้งก็คือใส่ลงไปในที่เดิมนะครับปึ๊บ แล้วเอาหม้อกรองใส่ ตอนใส่ดูดีๆนะครับ ว่ามันเข้าล็อกมันไหม แล้วก็ทำการเก็บล็อกนะครับสองฝั่ง เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการล้างกรองอากาศ Datatec Tornado นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจได้เลยนะครับ ราคา 1,290 บาท สินค้ามีรับประกัน 1 ปีนะครับกรองอากาศสามารถใช้งานได้ถึง 100,000 กิโลนะครับ แนะนำให้ล้างทุกๆ 10,000 กิโลนะครับ สามารถล้างได้ 10 ครั้ง ขอบคุณครับ